เอ้ยเออพูดดักไว้ดีกว่าเผื่อจะได้ไม่มีคนบิด ถ้าใครบิด หนึ่งหมื่นบิดเพื่อให้เล่นเกมผี นั่นเท่ากับ หมื่นบิดละหนึ่งตา <laughs> เป็นไงล่ะ นี่จะกล้าบิดอยู่ไหมล่ะฮึ ตาเดียวอ่ะ <laughs> เว้ย เฮ้ย แกเป็นบอทอย่างนั้นเหรอเนี่ย เจ้าบอทน้อยคอยรัก แกมีได้ดอทให้ฉันไหมเฮ้ย เฮ้ยแกก็บอทเหรอ เฮ้ยแกเกิดต่อหน้าฉันเลยเหรอ เฮ้ยบอทหลบ บอทหลบกระสุน โคตรเก่งคูณสามสงสัยเอาออกซะดีมั้ง ไม่ต้องไม่ใช้แล้วมั้งสปงสเปรย์เนี่ยคูณสามเนี่ยเอาไว้เคาะเดี๋ยวก็พอดีกว่าปะ ไม่งั้นเคาะไม่โดนเลยวะมันไวไปหน่อย เฮ้ยเฮ้ยทำไม สภาพแกเหมือนไม่ใช่บอทแต่วะเนี่ย หนูรักกลัวคา stream <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเฟิร์นสวัสดีทุกคนด้วยนะเดี๋ยวเราทุกคนเข้าชม Duckmanz กันด้วยนะครับผม rate โหดเกิน rate โหดปะล่ะเพราะงั้นอะทุกคนก็อย่าบิดมาไง ฉันตั้ง rate โหดเพื่อไม่ให้ใครบิดมาให้ฉันน่ะแต่คูณสามมันใช้ได้บางจังหวะแบบ work อะมันโอเคอะในบางจังหวะ โอ้ยอะไรเกี่ยววะน่ะ น่ะใช้ได้ dot เดียว อุ้ย ยิงเข้าไปอย่างนิ่งเกือบร่วงอ้าว บอทมันเยอะจริงๆเลยอะ แม่ มันช่างสนุกเสียเหลือเกิน นี่แหละมันคือยูโทเปียของฉัน อุ้ยมาแล้วบอท โอ้ยไม่ตาย เออแต่ เอเดสโปเช่เข้ารัวเวนคืออะไรอ่ะน้อยเค คือลงโฆษณาหรอ เจ้าบอดน้อยอุ้ยนั่นมันพี่กีนนี่หวะ ไดโนกีนเฮ้ยรถขยะ นี่ไดโนกีน โอ้ยมันมันต้องนิ่งกว่านี้ดิวะยิงปกติอะนี่ถือว่าไม่นิ่งนะเนี่ย อันนี้ฟุกไปโดนหัวมันเนี่ย มีอะไรแปลกไป มีอะไรแปลกไป เพราะเราไม่นั่งหลังตรงอย่างนั้นสินะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นวิ่งมาตรงนี้ตัวหนึ่งนี่ มันเป็นร้านอย่างชอบ เฮ้อ เฮ้โชด โอ้ยนั่นแกคนเหรอ โอ้ยโอ้ย โอ้ยยิงไม่โดน ว้าย บอทมันขับรถได้ไหมไม่น่าได้นะบอทอะ แล้วไอ้ไอ้ตัวที่อยู่ในปั๊มนี่ก็ไม่น่าใช่บอทไอเนี่ย บอทก็ไม่น่าจะเข้าไปในปั๊มนะปกติบอทมันจะแบบ วิ่งโท่งๆหน่อยอะ บอทจะทำตัวเหมือนบีอะเนี่ยยิงโท่งๆ อุ๊ยเหี้ย แต่อย่างนี้ก็น่าจะบทเนี่ยอ๋อไม่ work กว่าสามแปดอะ ยังไงก็ต้องสามสามแต่ทำไมวันนี้ยิงยิงแปลกๆวะ อาจจะเป็นที่คุมเองอะ โอ้ยขยี้กู ยิงคนเดินคนวิ่งอย่างคมเวลาทำตั้งใจยังไงก็ไม่โดน <laughs> ใครมายิงกูวะ รู้รู้แต่ว่ามันต้องยิงไกลมากแน่ๆแต่หาแม่งไม่เจอ ไอเวนเอ้ย โอ้ย ไอ้ไกลๆที่ไหนมันยิงพี่วะ ไม่มีเสียงนะประเด็นอะ อุ้ยนี่พอมาถึงยิงพี่อีกแล้วไอ้ยอันนี้คือมันยิงหรือพี่อ๋อมันยิงมันยิง อ๋อไม่ตายเฮ้ยเนี่ยมีคนยิงจากไกลๆมา ยิงกูจากไหนวะเนี่ย โอ้แล้วไม่ได้คูณสามด้วยวะได้ทีนี้ก็ไม่ตายทีประเด็นอะ <coughs> เฮ้ย โอ้บอทเงี้ยเกือบแตก ภาพพันเจ็ดครับอันนี้ภาพพันเจ็ด เฮ้ยมีปิ้นด้วย เฮ้ยพี่สวัสดีครับน้องเอิง เปลี่ยนฟิลเหรอครับเล่นพันเจ็ดใช่ แม่มันบอทจริงๆเลยนะ่ะ เอาจริงพี่อุ้ย โอ้ย โหนี่มั่งนานเพิ่งได้คูณสี่ <coughs> บอทแล้วออกแล้วบอทเจ็ดสิบตัวเออ ผีอ่ะ ใครเขา คอมโบวะนะ ใครเขาคอมโบอะ เอ้ยถ่าเรื่องบ้องแล้วไหนยิงกูไหน ถ่าเรื่องบ้องแล้ว เดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อนเถอะกูเคลียร์หลังก่อน อยากเอาอยากได้มอไซค์วะ เออพี่ไปเอาโง่โท่งอ่ะอันยิงแล้วก็สวนแค่แหละ โอ้ยเห็นแล้ว มันวิ่งหรือมันขับรถวะเมื่อกี้ ขับรถ มึงห้าวมากเหรอวะ พวกมึงแค่ไหมเนี่ยที่เคาะกูไม่พักก็แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยกูไม่ไหวกับพวกมึงแล้ววะ สงสัยมันอยากเจอ ก็ให้มันเจอซะหน่อย มอไซค์พีไหลนี่หว่านึกว่ามีคนขับไหลมาอีกคนหนึ่ง วิ อะไรอ่ะ สุดยอดนี่มันเล่นแบบทิ้งหลังหนึ่งคนอย่างนั้นหรอเฮ้ยของจริง